เครื่องยนต์ Golden Bow 155 นะคะ เป็นรุ่นมือหมุนค่ะ ตัวนี้เป็นมือหมุนมือควงนะคะ มีรับประกัน1 ปีค่ะ ขอบคุณคุณพ่อจากอำเภอยางตลาดนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียง มารับเครื่องยนต์ Golden Bow ไปใช้งานนะคะ
หอบอยู่เนี่ย
นี่เราก็เติมน้ำมันเครื่อง test ระบบให้คุณพ่อเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้มีราคาโปรโมชั่นรับเองนะคะ 29,500 บาทอยู่นะคะ
เดี๋ยวยืนวะ
นี่พ่อแล้วก็มีชุดกุญแจน้ำนะจ๊ะโอ้ชุดกุญแจว่างข้างหลังให้พ่อเบิ่งพ่อถือเอาเลยก็ได้
ใส่ให้แล้วครับ ยก เรียบร้อย
จุกดำๆมาใส่ให้พ่อหน่อยจุกดำๆจ้าผานสี่คุณพ่อรับไปพร้อมกับผานไถสี่นะคะ
ฐานซีนะมันบ่
นี่คุณพ่อนี่ผานไถสี่จ้า ตัวนี้นะคะ จัดส่งให้ถึงบ้านเลยผานนั่งไถสี่ตัวนี้จะเป็นของ TTK นะคะ ราคาอยู่ที่ 17,500 บาทนะคะ เป็นผานนั่งไถสีนะคะ ใส่โครงสยามโครงทั่วไปนะคะ ได้หมดนะคะ นี่นะคะ คุณพ่อก็ รับทั้ง ผานนั่งไถแล้วก็เครื่องยนต์โกลเด้นโบค่ะ นะคะ ลูกค้าถามหาผานนั่งไถ ส่วนคันนี้นะคะ เซตนี้จะไปส่งที่อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์เรานะคะ ขอบคุณลูกค้าจากท่าคันโทนะคะ เดินทางมารับถึงหน้าร้านนะคะ เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะคะ เครื่องยนต์คูโบต้า ZT 110 พาร์ทนะคะ ตัวนี้
อันนี้ก็ฮักลบกล่องมา ชุดละ2,000
แล้วก็โครงโกลเด้นนะคะ โครงโกลเด้นโบ โกลเด้นโบตอนนี้โครงโกลเด้นโบมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าอยู่นะคะ 29,500 นะคะสำหรับเครื่องยนต์สำหรับโครงโกลเด้นโบตัวนี้นะคะ GL Plus รุ่นใหม่ล่าสุดเลย บรรยากาศวันนี้วันที่ 18 มีนาคมค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มาอุดหนุนนะคะ ตัวนี้ช่างกำลังประกอบแล้วก็ติดตั้งให้ จัดส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ วันนี้พามาดูบรรยากาศหน้าร้านนะคะ ของพี่ชายจากท่าคันโทนี่สิมีหล่อล่มน้ำคูหนึ่งนะจ๊ะเนาะอยู่ด้านหลัง มีผานด้วยนะคะ ตัวนี้ บรรยากาศ
น้ำก็เติมดีเซล
ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เราเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายเครื่องยนต์โกลเด้นโบนะคะ มีจัดจำหน่ายตั้งแต่รุ่น 95 จนถึง 18 แรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นพี่ใหญ่ 180 นะคะ ตัวนี้ราคาเรามาจัดโปรโมชั่นนะคะสำหรับเครื่องยนต์โกลเด้นโบตัวนี้ 46,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นนี้น่าซื้อมากเลยนะคะ ปกติราคาจะอยู่ที่ 50,000 นะคะ มาตอนนี้ 18 แรงเราทำโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ 46,000 บาท เป็นราคามารับเองถึงหน้าร้านนะคะ จะเป็นรุ่นกุญแจไดสตาร์ทแบบนี้นะคะ ไปใส่อีแตนนะคะ หรือปั่นไฟได้สบายเลยนะคะ ร้านเราก็มีทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะคะ ผ่อนได้จะเป็นลูกค้าที่อยู่ไม่ไกลจากร้านนะคะ เป็นลูกค้าที่อยู่ไม่ไกลจากร้านนะคะ มีเงื่อนไขก็ ผ่อนผ่านไฟแนนซ์นะคะ มีเงื่อนไขลูกค้าอยู่ไม่ไกลจากร้านไม่เกิน 300 กิโลเมตรนะคะ เงื่อนไขง่าย ๆ เลย โทรสอบถามนะคะ ลูกค้าที่ต้องการผ่อน ขอบคุณที่ติดตามได้รับชมค่ะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ 097-9712677 ค่ะ